เฮ้ยไนท์ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นไงบ้างวะ
กูก็สบายดีว่ะ แล้วมึงอะเป็นไงบ้าง
มาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มาสาย พอดีว่ารถติดมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเชิญนั่งก่อนสิครับ
ค่ะ
อ๋อ ออย นี่ไนท์นะ เพื่อนผมเอง ไนท์นี่ออยนะ แฟนกูเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณออย
สองคนกินข้าวกันไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
โอเค ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ย นิสัยของคุณไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ คุณก็ยังมาสายเหมือนเดิม
ถึงฉันจะมาสาย แต่เขาก็ไม่เคยโกรธฉันนี่คะ มาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มาช้า พอดีว่าฉันลืมมือถือไว้ที่บ้านก็เลยกลับไปเอา
ไม่เป็นไรหรอกครับ หนังยังไม่ฉายสักหน่อย ไป เราไปดูหนังกันเถอะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้เราไปดูหนังเรื่องอะไรกันดีคะ
ดูหนังอย่างนั้นเหรอ ทำไมคุณไม่แหกตาดูเวลาบ้าง ว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้วอะแล้วดูคุณแต่งเนื้อแต่งตัวดิ ผมว่าคุณกลับบ้านไปเถอะนะ คุณแต่งตัวแบบเนี้ย ผมไม่กล้าพาคุณไปหาเพื่อนผมหรอก
เออไหนคะ
ที่ผมจำได้อะชาติมันไม่กินเผ็ดไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมคุณสั่งให้ชาติ สั่งกับข้าวแต่เผ็ดๆมาอ๋อนี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณบังคับให้ชาติ กินในแบบตามใจของคุณ
ฉันว่าเราก็ต่างปรับตัวเข้าหากันมากกว่า
อืม เออเผ็ดมากเลยครับ ออย
เออนี่ค่ะน้ำ ค่อยๆกินนะคะ ฉันนี่แย่จริงๆเลยเนาะ วันหลังฉันจะไม่สั่งอาหารรสเผ็ดให้คุณอีกนะ
เออไม่เป็นไรหรอกครับ อันที่จริงแล้ว ผมก็อยากจะหัดกินเผ็ดอยู่เหมือนกันครับ เอ่อ กินต่อกันเถอะครับ
ค่ะ มาแล้วเหรอคะ ฉันสั่งอาหารมารอคุณแล้วนะ
ครับ นี่คุณสั่งอาหารอะไรของคุณเนี่ย มีแต่เผ็ดๆทั้งนั้นเลย คุณก็รู้นี่ว่าผมไม่ชอบกินเผ็ดอ่ะ ถ้าคุณอยากจะกินเนี่ย กินคนเดียวให้หมดเลยนะ
แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดทุกเมนูนะคะ
ผมเองก็นึกไม่ถึงเลยนะ ว่าคุณจะได้มาแต่งงานกับเพื่อนของผม นี่เราก็เพิ่งเลิกกันมาได้ไม่ถึงห้าเดือน มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
มันก็ไม่เร็วไปนี่คะ บางคู่ อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน สุดท้ายก็ไม่ได้แต่งงานกันก็มี ฉันว่ามันก็คงไม่แปลกไหน นี่เราก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะ เมื่อไหร่คุณจะขอฉันแต่งงานสักทีคะ
ผมยังไม่พร้อมอ่ะ
แต่นี่เราก็คบกันมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ ฉันอยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณค่ะ
คุณนี่มันยังไง ผมบอกว่าไม่อยากแต่งก็คือไม่แต่งไง ยังไง ผมก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะ
ขอบคุณคุณมากนะคะ รบกวนคุณอย่าบอกเรื่องนี้กับชาติ ว่าคุณเคยเป็นแฟนเก่าของฉัน ฉันไม่อยากให้เขาต้องคิดมากค่ะ
สองคนคุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
ก็เพื่อนของคุณนะสิ เขาบอกฉันว่าคุณเป็นผู้ชายที่อบอุ่น พวกผู้ชายเนี่ย เขาก็เข้าข้างกันตลอดเลยเนาะ แต่ฉันว่าเพื่อนคุณก็พูดถูกนะ
ครับ เอ่อ กินข้าวกันดีกว่าครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้ผมเสียใจที่สุด ก็คือการที่ผมไม่เห็นค่าของคุณ ยินดีด้วยนะออย